นิทานอีสปเรื่อง แม่ปูกับลูกปู เช้าวันหนึ่ง แม่ปูพาลูกๆออกเดินมาหาอาหารที่ชายหาด แม่ปูเห็นลูกนั้นเดินเซไปเซมาไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย จึงบอกลูกปูว่า ลูกๆจ๋าเดินแบบนี้ไม่สวยเลยนะจ๊ะ ไหนลองเดินตรงๆหน่อยสิ ลูกปูจึงพูดกับแม่ว่า
ถ้าอย่างนั้นแม่ช่วยเดินให้พวกหนูดูหน่อยได้ไหมคะ พวกหนูจะได้เดินตามแม่ถูกต้อง
แม่ปูจึงเดินให้ลูกดู แต่มันก็ไม่สามารถเดินให้ตรงได้เช่นเดียวกัน หลังจากวันนั้น แม่ปูจึงไม่กล้าสอนลูกในสิ่งที่ตนเองนั้นทำไม่ได้อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนจะสอนใครควรทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้ได้เสียก่อน